หรือจะมีข่าวดี นักร้องสาวสวยผิดหูผิดตาลุ้นลูกคนที่สอง นักน้องสาวลูกหนึ่งเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่วันนี้มาเปิดใจเคลียร์ทุกประเด็นดราม่าผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมอัปเดตแผนปั๊มลูกคนที่สองรับปีมังกร เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น สามีบอกว่าถ้าไม่ได้ไปร้องเพลงอีกหนึ่งสิ่งที่ทำแล้วตัวเองมีความสุขคือการมีลูก เพราะฉะนั้นก็เลยอยากมีลูกมีปังกร ซึ่งถ้าอยากมีให้ทันปีนี้ก็ต้องรีบท้องในเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้ก็เลยปล่อยตามธรรมชาติกัน แอบกระซิบว่าตอนนี้ประจำเดือนก็ยังไม่มาแต่รอบนี้ขอถือเคล็ดนิดหนึ่งเพราะรอบที่แล้วไม่ได้ถือจนเกิดความสูญเสียถ้าสามเดือนแล้วใช่ยังไงก็ประกาศแน่นอนถ้ามีก็อยากได้ลูกชายเพราะมีคนบอกจะติดแม่มากกว่าลูกสาว แถมสามียื่นคำขาดแล้วว่าถ้ามีลูกสั่งห้ามทำงานเพราะกลัวเป็นเหมือนรอบที่แล้วแต่ถ้าทำงานก็ให้อยู่กับที่ไม่ต้องนั่งรถเดินทางขณะที่น้องยูจินบอกว่าไม่อยากมีน้องแต่ถามว่าชอบเบบีไหมเขาชอบ